ครับสวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ 5 เดือนเมษายน 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็น EP 3 นะครับที่จะเก็บข้อมูลของทุเรียนระยะต่างๆหลังจากดอกบานเพื่อเปรียบเทียบนับจำนวนวันพัฒนาการของ ผลทุเรียนนะครับครบ 35 วันนะครับ ของการติดตามระยะตั้งแต่ดอกบานนะครับของทุเรียนต้นนี้ที่ใช้เพื่อการศึกษาคือต้นอายุประมาณ 5 ปีนะครับต้นนี้ ซึ่งยังไม่ได้โตสมบูรณ์มีความพร้อมเท่าไหร่นักนะครับ ในแปลงของผมเองนะครับ เป็นต้นที่มีความสูงนะครับราวๆ5 เมตรนะครับ แต่ลำต้นก็ไม่ได้เติบโตสมบูรณ์ดีเท่าที่ควรนะครับในบางพื้นที่อาจจะ มีขนาดต้นที่โตกิ่งก้านที่ใหญ่มากกว่านี้นะครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับท่านใดที่ไม่ได้ชมคลิป EP ที่ 1 2 นะครับ ก็ย้อนหลังนิดนึงนะครับว่าทุเรียนต้นนี้นะครับเป็นทุเรียนที่ไม่ได้ทำสารนะครับ เขามีการออกดอกมาในกิ่งนี้เป็นกิ่งแรกนะครับ กิ่งนี้เป็นกิ่งแรก แล้วก็มีช่อดอกจำนวน3ช่อดอกนะครับ อันนี้ช่อตรงกลางนะครับจะมีช่ออีกช่อหนึ่งนะครับ อยู่ ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อีกช่อหนึ่งนะครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับช่อที่เหลือคือช่อที่ เป็นตำแหน่งช่อกลางนะครับของกิ่งเดียวกันนะครับ ของกิ่งเดียวกันนะครับ จากเดิมทีมี3ช่อช่อละประมาณ 3-4 ดอกนะครับตอนนี้เหลือลูกเดียวแล้วนะครับ อยู่ในระยะที่เรียกว่ากำลังขึ้นหนามนะครับกำลังขึ้นหนาม อายุของผลก็35 วันที่แปลงนี้นะครับส่วนบางแปลงนะครับที่มีการดูแล พ่นนะครับบำรุงให้ปุ๋ยนะครับ35 วันอาจจะมีความ สมบูรณ์มากกว่านี้นะครับลูกอาจจะใหญ่มากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่แปลง เก็บข้อมูลโดยทั่วไปนะครับอาจจะมากบ้างน้อยบ้างสำหรับพัฒนาการที่อาจจะดีกว่านี้แต่สำหรับของผมเองนั้น35 วันก็อยู่ในระยะ ไข่นกกระทานะครับกำลังขึ้นหนามนะครับ กิ่งที่ไว้นะครับก็กิ่งประมาณ นิ้วชี้นะครับกิ่งประมาณนิ้วชี้นะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มี3ช่อร่วงไป2ช่อเหลือช่อกลางนะครับที่พอให้ได้ติดตามระยะของผลนะครับหวังว่าถ้าไม่ร่วงนะครับต้นนี้จะเป็นต้นที่ ใช้บอกเล่าแชร์ประสบการณ์ข้อมูลระยะของ ผลทุเรียนในแต่ละระยะนะครับเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่ จะได้ข้อมูลตามมาในการศึกษา ระยะพัฒนาการของทุเรียนนะครับ พอดีในช่วงที่เก็บข้อมูลนะครับในเรื่องของหลังดอกบานนะครับ มี อีกกิ่งหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ กิ่งนี้ที่อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นกิ่งที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ ของกิ่งที่ออกดอกแล้วก็ติดลูกเล็กๆไปแล้วนะครับ มีอีกกิ่งหนึ่งที่อยู่ข้างล่างนะครับ ห่างจาก พื้นดินนะครับ ประมาณ 70 เซนนะครับน่าจะไม่ถึงเมตรดีนะครับ ก็เป็นกิ่งนี้นะครับ ช่วงระยะที่เข้ามาเก็บข้อมูลนะครับ ต้นนี้ก็คือ ดอกบานนะครับ เริ่มนับวันที่1นะครับ1 มีนาคมมานะครับ ช่อนี้กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ ช่อนี้เนี่ยยัง เป็น เรียกว่าเป็นดอกระยะ ยังดูไม่ชัดเจนว่าจะเป็นตาดอกหรือตากิ่งแขนงนะครับ ในช่วงวันที่1 มีนาคมนะครับ ถึงวันนี้พัฒนาการเป็นดอกระยะมะเขือพวงเล็กนะครับ ก็จะเป็นการได้ข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งคือระยะของตั้งแต่ ไข่ปลานะครับ ตั้งแต่ไข่ปลาจนมาถึงระยะ มะเขือพวงเล็กนี่ใช้ระยะเวลา 35 วันนะครับ อันนี้คือข้อมูลกลางๆนะครับ อาจจะบวกลบแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์และก็สภาพภูมิอากาศของพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนอยู่นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในแปลงนะครับ ส่วนของบางท่านที่มีสภาพภูมิอากาศและการดูแลที่แตกต่างกันออกไป ก็อาจจะมีพัฒนาการมากกว่า หรือเท่าหรือน้อยกว่าประมาณนี้นะครับ ก็บวกลบเพื่อเป็นข้อมูลนะครับสำหรับท่านที่เป็นชาวสวนทุเรียนมือใหม่นะครับ พอเป็นข้อมูลได้ติดตาม ทุเรียนของเรานะครับ ว่าในแต่ละระยะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ครับสรุปคลิปนี้นะครับ ประการแรกเลยนะครับ ที่เป็นเป้าหมายทำ EP 1 EP 2 และคลิปนี้เป็น EP 3 ก็คือ การเก็บระยะ ของผลทุเรียนนะครับ ขนาดของผลพัฒนาการของผล นับ จากวันดอกบานนะครับ หลังวันดอกบานนะครับ ก็ 35 วันก็จะได้เป็น ไข่นกกระทานะครับ ประมาณไข่นกกระทา นะครับ อยู่ในระยะขึ้นหนามนะครับ อยู่ในระยะขึ้นหนาม นะครับอันนี้คือข้อมูลที่ได้สำหรับ วันนี้นะครับ ใช้เวลา 35 วันนะครับ จากที่เป็น ประมาณนี้นะครับ ช่วงเวลา 1 มีนาคมเนี่ย เขาจะมีตุ่มตาเล็กๆแบบนี้นะครับ เรียกว่าระยะไข่ปลาเนี่ยนะครับ เล็กๆนี้นะครับ 35 วันผ่านไปนะครับ ก็จะเป็นระยะมะเขือพวงเล็กนะครับ EP นี้หวังว่าท่านที่เข้ามารับชมคลิป ใน Channel ปลูกไม้นะครับ จะได้ข้อมูลไปเป็นพื้นฐานในการปลูกและก็ติดตามระยะของทุเรียนนะครับสำหรับชาวสวนทุเรียนมือใหม่เช่นเดียวกันกับผมนะครับ ครับคลิปนี้หากมีประโยชน์หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ชาวสวนทุเรียนท่านที่ชื่นชอบในการปลูกไม้ผลนะครับ จะเก็บไว้เป็นข้อมูลประยุกต์ใช้และเกิดประโยชน์กับผู้ที่กำลังปลูกทุเรียนนะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ และติดตามช anel ปลูกไม้นะครับ จะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับไม้ผลนะครับ ในบางระยะ นะครับ หรือไม้ดอกเป็นบางครั้งนะครับ ครับคลิปนี้ ขอสวัสดีครับ